มองไม่เห็น
ไกลมาก
แล้วไปไงต่อครับไหว้พระตรงนี้ ลงบันได จุด อ๋อคือในบริเวณนี้หมดเลยใช่ไหมขอบคุณครับ ศาลาหอทับห้วย โอ้เป็นลำห้วยเลยอ่ะ เอาแม่อันนี้ของแม่ไง ตรงนี้เหมือนแบบว่าเหมือน นี่เลยนะแม่ เหมือนแบบว่าเป็นงูในร่องน้ำเลยอ่ะดูดิมีเกล็ดมีอะไรพวกเนี้ย อ่าฮะพญานาคเล่นน้ำใช่ไหม นี่คือเจ้านางเกศแก้ว ประกายมณี อันนี้อะไรนะแม่ องค์ปู่สุทัศน์บรรพต
นาคา
นาคาธิบดีแม่ย่าขันทองนาคเทวี ลอดท้องพญานาค โชคเอาลาภครับ เอาโชคมาฝาก เพื่อนสมาชิก ตรงนี้เป็นจุดสุดท้าย แม่ย่าหูคำ ก่อนกลับครับ ไปอม ปิดทริปนี้ออกจากบ้านตั้งการ 3 ทุ่ม มานอนที่บึงโขงหลงครับก่อนเข้าบึงโขงหลงตื่นเช้ามาก็ ไปที่ศาลปู่อือลือซึ่ง พรุ่งนี้เขาก็จะ พรุ่งนี้จริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าจะได้ on air วันไหนนะครับแต่ก็คือ
วันที่ 24
วันที่ 24 เนี่ยจะมีการย้าย เขาเรียกอะไรอัญเชิญ องค์อือลือไปอีก ไปที่
ตำหนักใหม่
ตำหนักใหม่ ซึ่งผมว่างานนี้จะมีคนใหญ่คนโตมาเยอะครับ คนดังก็จะมาเยอะ เรามาก่อนวันหนึ่งวันสองวันดิเพราะนี้วันที่ 22ครับวันที่เรามา เสร็จแล้วต่อมาเราก็ไปวัดแม่วัดอะไรนะเมื่อกี้
ถ้ำชัยมงคล
ก็ลองมาดูครับเป็นที่ที่สงบอีกที่หนึ่งเสร็จจากตรงนั้นก็จะมา สำนักสงฆ์ห้วยหินแหบ ซึ่งตรงนี้ก็สวยเหมือนกันครับ ก็อยากให้มากันครับทริปนี้ก็ หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วทริปหน้าจะไปไหนก็ค่อยว่ากันอีกที วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ